เจ้าก็น่าจะรู้ดีตลอดที่ผ่านมาข้าลงมือไม่ต้องมีเหตุผล
งั้นตาเท่าอย่างข้า จะช่วยถังซาน ก็ไม่พึ่งเหตุผล
ไม่รู้จักกำลังตัวเองจริงๆทักษะที่5มวลบุพภาแห่งเหมัน
จงใจปั่นหัว
พอคู่รักมังกรอสรพิษภาษาวิญญาณยุทธอนุภาพแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกหลายเท่า
ไม่ใช่แค่ลมทะเลทรายท่านี้ชื่อมังกรอสรพิษโจมตีคู่ทำให้เห็นถึงอำนาจของมังกรและความเยือกเย็นของอสรพิษ อสรพิษทำให้กลีบดอกไม้เหี่ยวเฉาไวขึ้นอสรพิษ
บุปผาชมตน ทักษะที่6ลำแสงเกสรทองลอยล่อง
มังกรพิษเผาไหม้
มังกรพิษเผาไหม้
ราชาวิญญาณกระจอกกล้าท้าทายราชทินานามพรหมยุทธ์เหรอแล้วไง จะกลิ่นนี่ กลิ่นปากตาเท่านี่ทำข้าลืมตาไม่ขึ้นเลยให้ตายสิเหม็นชะมัด
ไอ้บ้าเอ้ยอย่ามาอ้วกในปากข้าเซ่ ถ้าอยากขยงชะมัดเห
อยากหาเรื่องเอง
มังกรเผาไหม้
ทักษะที่7กายแท้วิญญาณยุทธ
ทำให้พลังวิญญาณเพิ่มมากขึ้นแต่ลำแสงเกสรทองลอยล่อง พลังช่างน่ากลัวจริงๆแม้แต่มังกรอสรพิษโจมตีคู่ก็ยังพ่ายแพ้แก่เขา
อีหลาน
อย่าผลต่ำช้า
เห็นแก่เจ้าสองคนที่มีศีลธรรมสูงส่งงั้นวันนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป จะไม่หยุดเหรอ
ผู้อาวุโสทั้งสองเป้าหมายพวกเขาก็คือเรา ไม่รบกวนให้ท่านผู้อาวุโสต้องเสียสละเพื่อเรา
บุญคุณครั้งนี้หากมีโอกาสคงได้ตอบแทน รีบพาเมืองอีหลานออกไปเถอะครับ
อีหลาน
<laughs>